สวัสดีครับทุกคนนะฮะสวัสดีทุกคนนะที่เข้ามาดูในช่องนี้นะตอนนี้ผมอยู่ที่ ถนนหทัยราษฎร์นะครับหทัยราษฎร์สิบเก้าตรงนี้นะฮะ ผมอยากจะมาพาทุกคนมารู้จัก เกาเหลาต้มเลือดหมูนะฮะ ตรงนี้ เป็นร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งนะครับที่ อยู่บนถนนหทัยราษฎร์นะครับ อยู่บนถนนหทัยราษฎร์นะครับ ก็จะมี ที่อันนั้นเขาเรียกใบอะไรนะเกากี้
ผัก ผักกินจุยฉ่าย
เอกิมยูฉายใช่ไหมตัวนี้
ครับ
เพราะร้านนี้พิเศษนะมีใส่ใบกิมยูฉายนะครับเนี่ยใบนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็จะมีเมนูรสเด็ดของทางร้านก็จะเป็น เกาเหลาเลือดหมูนี่แหละนะครับ ซึ่งเป็น signature ของทางร้านเลยนะครับ ขายดีมากๆนะฮะช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีคนมารอนะ นี่นะครับ คือเห็นหน้าตาแล้วน่ากินมากครับทุกคน แล้วก็ร้านค่อนข้างที่จะ สะอาดมากด้วยครับ อนามัยนะฮะ ใครมากินไว้ใจได้เลยร้านนี้แถวนี้นะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำ สตรีทฟู้ดค่อนข้างอร่อยนะจุดนี้ซอยสิบเก้านะครับ
อะไรดีครับพี่ รับอะไรดีฮะ
นี่
สั่งได้นะครับ รับอะไรดีครับ ทานนี่นะฮะเชิญนั่งก่อนเลยฮะเชิญนั่งได้เลยนะครับ
นี่นะครับ เฮียขายมากี่ปีแล้วครับ
อ่า เกือบ ประมาณเกือบสิบปีได้อะ
สิบปีแล้วใช่ไหม ฝีมือไม่ธรรมดาจริงนะครับร้านนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆลอง ได้แวะมาแถวนี้นะฮะได้แวะมาแถวถนนหทัยราษฎร์หรือมาทำธุระอะไรก็แล้วแต่ ลองแวะข้างทาง ก่อนนะครับก็จะเจอร้าน เกาเหลาเลือดหมูนะครับร้านนี้นะครับ ก็เฮียทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวแล้วก็รสชาติดีมากๆเลยโดยไม่ต้องปรุงเครื่องเลยนะครับร้านต้มเลือดหมูร้านนี้นะ หอมกลิ่นต้มซุปมากๆเลยครับทุกคนหอมมากๆดูกลิ่นควันที่มันพวยพุ่งออกมาเนี่ยกลิ่นไอ แล้วก็น้ำลายไหลนะหิวข้าว นี่นะครับ ขายหมดทุกวันนะครับร้านนี้ขายหมดทุกวันแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงยัง คนยังไม่ออกมากินนะเราต้องรออีกสักพักหนึ่งกว่าจะคนออกมากินเยอะร้านนี้ ใบกิมชูฉายนี่อร่อยมากนะครับ จานหนึ่งก็ ห้าสิบบาทนะครับกับข้าวเปล่าอีกนิดหนึ่งก็รวมแล้วอิ่มพอดีครับร้านนี้อิ่มพอดีอร่อย คือผมไม่รู้จะพูดยังไงว่าน้ำซุปมันมันลงตัวมากๆเลยครับทุกคนอันนี้นะฮะหน้าตานี่นะครับนี่นะครับคือมีหลายอย่างมากจะรวมจะเราสามารถเลือกได้ว่าจะใส่ ใส่ ใส่เนื้อใส่ ตับ อันนี้จะเป็นเนื้อสดนะครับเนื้อส่วนตรงนี้จะเป็นเนื้อสดนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเครื่องในนะครับ เครื่องในที่ได้จัดเตรียมไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นร้านที่ทำ ค่อนข้างสะอาดทีเดียวนะครับค่อนข้างสะอาดเลยแหละนะฮะไฮยีนมากๆนะครับ ครับเพื่อนๆก็จะเห็นเซเว่นนี้นะฮะแล้วก็จะเดินมานิดหน่อยก็จะเจอ ร้านอยู่ตรงนี้นะครับร้านนี้นะฮะ คือบริเวณแถวเนี้ยสี่ห้าร้านตรงเนี้ย เป็นร้านที่ทำอาหารได้อร่อยทุกร้านเลยนะครับ ร้านแรกเนี่ยจะเป็นเกาเหลา เลือดหมูร้านนี้อันนี้ก็ ถือว่าเป็นหนึ่งในหทัยราษฎร์หนึ่งในหทัยราษฎร์ถนนหทัยราษฎร์เลยนะครับตรงนี้ร้านนี้นะครับแล้วก็ ร้านถัดไปจะเป็นชายสีมีเกี๊ยวร้านถัดไปจะเป็นข้าวมันไก่นะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหมูต้มยำก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมา ถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าหน้าตาก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเป็นอย่างไรฮะแล้วร้านถัดไปก็จะเป็นข้าวผัดปูนะครับแถวนี้อร่อยทุกร้านเลยนะครับ จะบอกว่าถ้าไม่ได้มากินร้านนี้ก็ถือว่าพลาดเหมือนกันนะ สำหรับร้าน เอ่อเกาเหลาเลือดหมูร้านนี้นะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นหนึ่งใน ถนนหทัยราษฎร์เลยนะครับ พูดอย่างนั้นก็ว่าได้นะ
ตามนะครับ
เป็นเฮียผู้ชายทำนะครับ ฝีมือดีมาก
ห้าสิบบาทครับผม
นี่อันนี้อันนี้ก็เป็นถุงอันนี้ห้าสิบบาทนะครับตัวห้าสิบบาท เฮียมีรับออกงานออกอะไรด้วยปะ
อ่า ต้อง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 คุยกับเจ้าของร้านอีกทีนะ
อ๋อต้องคุยอีกทีหนึ่ง
ครับผม
อ๋อ
ป๋าห้าสิบบาทครับผม
กำลังหาแบงค์ไม่ได้
เจ็ดแบงค์พัน
ใช่
<laughs>
อันนี้ยังไงถ่ายอะไรครับ
ลงยูทูบ
ถ่ายไปลง YouTube ครับป๋า
อ๋อ นึกว่าไป
เอาเอาเอาแบบ ให้อร่อยกว่าเดิมอ่ะป๋า
<laughs> คือถ้าเพื่อนๆสนใจนะถ้าเกิดมีงานก็ลองมาติดต่อดูก่อนนะ อันนี้ผมถามเซิร์ฟเซิร์ฟให้เพื่อนๆดูกันนะ คือ เป็นร้านหนึ่งที่ผมอยากจะแนะแนะนำให้เพื่อนๆได้มาลองชิมกันนะครับ ได้มาลองชิมกัน ผมกินอยู่ที่นี่ประมาณ หกเจ็ดปีแล้วนะครับ ในบริเวณแถวเนี้ยนะครับ
รับอะไรดีครับพี่
ใส่ถุง ร้อยเจ็ดสิบบาท
ครับพี่ครับ
ก็จะมีลูกค้าเข้าเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน ลูกค้าเข้าเรื่อยๆ
พี่คิดมาเจ็ด
สุดยอด ผู้ชายทำอาหารนี่สุดยอดจริง
แล้ว
ที่เฮียแกเมื่อกี้หรือเปล่าที่เป็นว่าเป็นเจ้าของ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อย พี่และเฮียแกเคย ผมถามจริงเฮียแกเคยทำ ในโรงแรมหรือร้านอาหารยังไงมาก่อนหรือเปล่า
ไม่นะสูตรนี่น่าจะเป็นของแม่เขา
เพราะว่ารสชาติไม่เปลี่ยนเลยนะ เป็นรสชาติที่แบบ นิ่งมากผมกินมา กินมาหลายปีแล้วเป็นรสชาติอย่างนี้ก็อย่างนี้เลยอ่ะ
ครับเดิมๆเลยฮะ
เออไม่ไม่เปลี่ยนต้มยำก็เหมือนกันนะ แล้วข้าวผัดปูก็เหมือนกันนะเป็นรสชาติที่แบบ
ใช่ใช่
นิ่งมาตลอดเลยอ่ะคือหมายถึงว่าคง
คงที่
มาตรฐานใช่คงที่
ครับพี่เชิญนั่งเลยฮะ
อันนี้ใส่ถุงนะครับใส่ถุงก็ห้าสิบบาทเหมือนกัน
ครับ อันนี้หมูไส้
คือลวกตลอดเหมือนกันนะฮะเห็นเห็นอย่างนี้
ตับ หมูตับด้วยใช่ไหม เอาตับด้วยเอาตับด้วยใช่ไหม
บางคนเขาก็ไม่ได้นั่งข้างใน แต่เขาไปนั่งฝั่งนู้นมันจะมีร้านเอ่อที่นั่งฝั่งนู้นด้วยเขาก็สั่งไปกิน
เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผม
ไม่รู้เฮียเขาใส่ชิมชูฉายได้ไงว่ามันลงตัวมากรสชาติเนี่ยแบบหืม ผมบอกเลยว่า คนต้องไม่พลาดเลยนะถ้ามาแถวนี้เนี่ยแนะนำเลยครับร้านเนี้ย ข้าวนี้เท่าไหร่นะเฮีย
อะไรนะฮะ
ข้าวข้าวเปล่าเท่าไหร่นะ
ข้าวเปล่าถ้วยละห้าบาทครับ
ห้าบาทรวมชุดหนึ่งก็คือ
ห้า
เกาเหลาห้าสิบนะครับเกาเหลาห้าสิบแล้วก็ข้าวเปล่าอีกห้าบาทก็ชุดหนึ่ง ห้าสิบห้าบาทอิ่มได้ยันเช้าครับผม
ห้าสิบห้าบาทครับ
ไก่ อย่าง
ครับผม
นะร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งค่ะ
ครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หอมน้ำซุปมากครับผมหอมมากหอมมากหอมมาก ผมยืนอยู่ตรงอันนี้ควาไอ
อ่ะน้องเหมียว
ไอ ต้มน้ำพอดีมันก็เลยแบบกลิ่น หอมเครื่องเทศมาก
น่ารักไหมวันนั้นคนคนนั้นน่ารัก
ทางนู้นจะเป็นเลือดอย่างเดียวนะครับ เลือดจะได้ไม่ไม่ผสมกับอย่างอื่นนะ ต้มไว้อย่างเดียว ร้อนๆสักถ้วยไหมฮะร้อนๆสักถ้วยนะครับ ก่อนนอน ทุกคนครับเห็นไหมฮะร้อนๆเลยเพราะว่าน้ำซุปนี้ เคี่ยวไว้ตลอดนะครับจะเห็นถึงความหอมของน้ำซุปเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาก๋วยจั๊บ <laughs> ไม่ใช่สิ เกาเหลาต้มเลือดหมูนะฮะเกาเหลาเกาเหลาต้มเลือดหมูนะครับ ก็ แต่ในนั้นเขามีเขียนก๋วยจั๊บด้วยนะเขาก็ทำด้วยนะฮะ
ก๋วยจั๊บน้ำใส
จะได้ผมไม่เอามาไม่เอามาไอไฟมานะถ้าเอาไฟมานี่ก็จะได้เห็นชัดกว่านี้นะ เดี๋ยวลองกินดูเลย
ก๋วยจั๊บน้ำใส
รสชาติเป็นไงบ้าง ลงตัวไหมเป็นไงบ้าง
เผ็ดพริกไทยน้ำซุปกลมกล่อมเข้มข้น หอมกระเทียมเจียว
อืม หอมกระเทียมเจียว รสชาติลงตัว
แล้วก็มี จินจูฉ่าย
เนี่ยมันมัน
หากินยากมากจินจูฉ่าย
หาหากินยากนะในกรุงเทพนะไอ้กินกินจูชายเนี่ยเออ
อันนี้กินแก้ร้อนในอ่ะ
หากินยาก
อร่อย อันนี้ไม่ได้ยอนะ
ร้านร้านแถวเนี้ยตรงเนี้ยตรงตรงซอยสิบเก้าเนี่ย
อร่อยจริงๆ
มันจะมีร้านเด็ดอยู่อยู่แถวนี้แหละสามสี่ห้าร้านนี่แหละครับ
หทัยราษฎร์ซอยสิบเก้า
อ่าซอยสิบเก้าใช่ไทยราชซอยสิบเก้าก็จะมี
อร่อยรับรองเผ็ดพริกไทย
คือถ้าได้ผ่านไปผ่านมาลองลองแวะมาดูนะครับลองแวะมาชิมดูนะครับว่าจะจะได้รู้รสชาติว่าเป็นยังไง
อร่อยจริง
นะครับบางทีผมอาจจะ
อร่อย
บรรยายสาธยายได้ไม่ไม่ครบถ้วนนะเพราะว่าอยากให้มาชิมดูกันเองนะครับ
อร่อยจริงจัง อยากให้เพื่อนๆแวะมาลองชิมดูนะคะร้านต้มเลือดหมูเกาเหลาเลือดหมูจินจูฉ่ายแล้วก็มีก๋วยจั๊บน้ำใสด้วยนะคะ อ่าอยู่ที่ถนนหทัยราษฎร์ซอยสิบเก้านะคะอยู่ปากซอยนะคะลองแวะมาชิมดูอ่าน้ำซุปเข้มข้นนะคะ
อันนี้เขาเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะ
เปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งถึงประมาณตีหนึ่งนะคะแวะมาชิมดูได้นะคะอร่อยมากแต่ว่าถ้าอย่ามาดึกมากนะคะเดี๋ยวจะหมดก่อนไม่ได้ทาน
อ่า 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 อ่าโอเค
ค่ะแล้วลองแวะมานะคะแนะนำเลยค่ะเมนู
เดี๋ยว
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ และเพื่อนๆอยากให้ไปทานที่ร้านไหนก็แนะนำกันมาได้ข้างใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะไปชิมร้านอร่อยๆกันแล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย